สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนมาเลาะเบิงโคกหนองนาของเฮาอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ แล้วกะสิพามาปลูกถั่วลิสง แล้วกะปลูกกล้วย ปลูกต้นตะขบเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ของเฮาเนาะ นี่นะ เฮากำลังย่างอยู่ในถนนที่เฮาตัดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เป็นถนนเส้นใหม่ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาใช้โดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ ก็คือเป็นถนนในพื้นที่เฮานี่ละ ในนาเฮานี่ละ นี่นะ ก่อนสิพาไปปลูกถั่วเนาะ เดี๋ยวมาแวะเบิ่งไอ้กล้วยหอมทองก่อนเนาะ เฮาเอากล้วยหอมทองมาปลูกไว้แดนนี้เนาะ หกต้นน่ะ กะต้นมันบ่ได้ใหญ่เนาะ ต้นน้อยๆเรียวๆเนาะค่ะ มันก็เลยยังบ่ทันออกหน่อดีเนาะค่ะ นี่นะ สำหรับพื้นที่บริเวณนี้นะ เฮากะสิเฮ็ดบ้านพักอีกจักหลังหนึ่งเนาะค่ะ อนาคตเนาะ อนาคต ตามแผนนะ เฮ็ดศาลานั่งเล่นเนาะค่ะ นี่ละ เป็นถนนที่เฮาใช้ส่วนโตเนาะค่ะเนาะ ซ้ายมือขวามือของเฮาก็เป็นนาข้าวเนาะค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำเนาะค่ะ แล้วก็ปลูกพืชผัก ปลูกไม้ยืนต้นไว้ถ้ากินนำเนาะ ตามริมคลองของเฮา เฮาก็ปลูกกล้วยปลูกหยังไปนั่นล่ะ ตามที่เฮาสิปลูกนั่นล่ะ พวกมันพวกหยังก็ว่าไปเนาะค่ะ นี่นะ เฮากำลังย่างเข้ามา ใกล้สิถึงไอ้ทางแยกเส้นอีกเส้นหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นที่ตัดไปทางถนนดำนั่นล่ะ ก็เป็นเส้นใหม่คือกันที่เฮาเพิ่งตัดขึ้นมาภายในปีนี้เนาะค่ะ สำหรับเส้นทางที่เห็นอยู่นี่นะ ซ้ายมือของเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเลี้ยวไปซ้ายมือของเฮาละ เส้นนี้ก็สิขึ้นไปถนนดำนั่นล่ะ แล้วเฮากะสิเห็นอ้ายเพิ่นปลูกถั่วอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งอ้ายเพิ่นกำลังปลูกถั่วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ วิธีการปลูกถั่วนี่กะง่ายๆนะ บ่ได้ยุ่งยากนะ มันเป็นอิหยังที่ง่ายๆมากเลย สำหรับบริเวณนี้นะ เฮาก็เอาไว้ปลูกหอมแดงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเฮานะเฮ็ดหอมแดงซุปีละนี่นะ สองฝั่งนี่นะ ช่วงบริเวณนี้นะ เป็นนาหอมแดงเนาะค่ะเนาะ ซ้ายมือขวามือที่อยู่บริเวณนี้นะ เป็นนาหอมแดงเนาะค่ะ แล้วก็ขึ้นมาอีกหม่องมอเตอร์ไซค์จอดเนาะ กะสิปลูกถั่วลิสงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ นู่นน่ะ อ้ายเพิ่นกำลังปลูกอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้น่ะมันเป็นที่ของอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ กะอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแล้วว่า เฮาน่ะแบ่งที่แบ่งทางกันแล้วเนาะ กะได้คนละ 4 ไร่ 5 ไร่ โดยประมาณนี้นะ โดยประมาณนี้ล่ะ ก็คือ แบ่งกันแล้วน่ะ แล้วก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดหยัง แล้วแต่ผู้ใดสิปลูกจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮากะ เวลาเฮาเฮ็ดโคกหนองนานะ เฮากะใช้แบบพื้นที่นำกันเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดน่ะ ถนนหนทางเฮากะใช้นำกัน แล้วเวลาเฮาเอาแมคโครมานี่ เฮากะถามกันเนาะว่าผู้ใดสิเฮ็ดหยังแหน่ ผู้ใดสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ผู้ใดสิจกสระ ผู้ใดสิเฮ็ดคลองน้ำจั่งซี้นะ ก็คือเอามาครั้งเดียวเลยเนาะ ซึ่งการเอาแมคโครมาก็เป็นหน้าที่ของน้องสาวเนาะค่ะ ซึ่ง Kaikhan Banthung ก็มีน้องสาว มีอ้ายนี่ล่ะ ก็คือน้องสาวเพิ่นจัดการให้เนาะ ในเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ เพิ่นก็เป็นคนจัดการให้ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นนำแหละ แดนหลังก็เป็นของน้องสาวเนาะค่ะ ที่เฮาย่างขึ้นมาบัดหนึ่งนั่นล่ะ นี่นะ ปลูกถั่วง่ายๆ เนี่ย ง่ายๆ เนี่ย เอาเมล็ดโรย เอาเมล็ดโรย แล้วก็เกลี่ยดินกลบนี่นะ อันนี้นะปลูกถั่วลิสงเนาะค่ะ บ่ว่าแต่ว่าผู้ใดสิปลูกหยังขึ้นมา เฮากินนำกันเบิดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung อะเนาะ อันนี้นี่เฮามาแดนของเฮาเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็คือของ Kaikhan Banthung นะ ที่ว่าเป็นคลองน้ำรูปตัวอีเนี่ย มันเป็นของ Kaikhan Banthung เองล่ะ กะพื้นที่บริเวณนี้นะ ที่เฮาย่างอยู่นี่ ปีหน้าเฮาสิจกสระเนาะค่ะเนาะ เฮากะยังบ่ทันปลูกหยังใส่เนาะค่ะ เพราะว่าตามแผนนะ เฮาสิเฮ็ดสระอีกลูกหนึ่งเนาะ นี่นะ พาย่างเข้ามาข้างในแปลงเลยนะ เข้ามากลางๆ แน่เนาะ เฮากะสิเห็นนะว่าเฮาเริ่มปลูกกล้วยแล้วเนาะ นี่นะ เป็นกล้วยหอมเขียวเนาะค่ะ โน่นนะที่เห็นอยู่นั่นนะ ฝั่งขวามือนะเป็นกล้วยตีนเต่าเนาะ ล็อกกลางนะสิเป็นกล้วยหอมเขียวเนาะ นั่นน่ะที่เห็นอยู่นั่นล่ะ ซึ่งพื้นนี่กะบ่ได้สม่ำเสมอดีนะ การย่างการหยังกะลำบากแน่เนาะค่ะเนาะ มันขรุขระเนาะ เพราะว่าเฮาน่ะบ่ได้ใช้รถเหยียบนะ พอแต่จกสระขึ้นมาเนี่ย เอาแมคโครจกคลองจกหยังขึ้นมา เฮากะเอาเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าการที่เฮาสิปลูกของนี่ เฮากะบ่อยากเอารถมาเหยียบให้ดินมันแน่นเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ อ้ายเพิ่นปลูกถั่วลิสงอยู่เนาะ นี่ เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาออกไปปลูกบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ บักหุ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเฮานี่ คือคันมันหลายต้นหลายแล้วอีก มันอยู่ในฮ่มเนาะ เฮากะสิเอาออกไปปลูกนาเนาะค่ะ นี่นะ การที่เฮาสิเอาบักหุ่งต้นใหญ่ออกไปเลยนี่ เฮากะขุดเอาแบบนี้ล่ะ ขุดเอาฮาก ขุดเอาหยังมันไปนำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฮาปลูกแบบต้นใหญ่เลยนะนี่นะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นในบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็มันก็หลายต้น พอมันหลายต้นนี่เฮาก็แยกออกไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นตะขบเนาะค่ะ เฮาก็สิปลูกต้นตะขบไปนำเนาะ เอาไว้ถ้าผูกเปนอนเล่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งตะขบนี่ก็ให้ร่มเงาดีนะ นี่นะ เฮามาปลูกแล้วนะ สำหรับตะขบนี่ สำหรับที่แปลงนี้เนาะ มันเป็นของน้องสาวเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง Kaikhan Banthung ก็มาปลูกให้น้องแหละเนี่ย ตะขบสองต้นเนาะค่ะ เฮามาปลูกไว้กะ คือระยะห่างแหน่กะพอได้ผูกเปนอนนั่นล่ะ กะกะเบิ่งเอาเนาะ นี่นะ นี่ เฮาพี่น้องกันเนาะค่ะเนาะ เฮากะแบ่งที่แบ่งทางกันแล้วเรียบร้อย เฮากะมาเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับโครงการโคกหนองนาของเฮา ปลูกผักปลูกหยังไว้ถ้ากิน ปลูกผลไม้ยืนต้นไว้ถ้ากินนี่ล่ะ อย่างน้อยนะ เกิดหยังขึ้นมานะ เฮากะมีกินเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เฮาคิดนะ สิ่งที่เฮาคิดก็คือว่า เฮากะย้านภาวะเศรษฐกิจมันบ่ดีในอนาคตเนาะค่ะ เฮาก็เลยมาเริ่มเฮ็ดไว้เนาะ สำหรับที่ทางของเฮานี่ เฮาก็แบ่งกันแล้วล่ะ พี่น้องเฮาแบ่งกันแล้ว แต่เฮาก็เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดนำกันเนาะค่ะ ปลูกหยังก็ปลูกนำกันนั่นล่ะ ปลูกให้กันเนาะค่ะ นี่นะ เริ่มมีน้ำแล้วจักหน่อยเนาะค่ะ นี่นะ เริ่มมีน้ำแล้ว สำหรับที่แดนหลังนี่ก็เป็นของน้องสาวและ Kaikhan Banthung ก็มาปลูกเนาะค่ะ มาปลูกให้น้องเนาะ สำหรับของ Kaikhan Banthung เองก็อยู่แดนหน้าน่ะ อยู่ติดทางดำนั่นล่ะ อันนี้เป็นของน้องสาวเนาะค่ะ เฮาก็มาเฮ็ดไว้ให้น้องนำเนาะ น้องอยู่ไกลเนาะค่ะ ก็คือผู้ใดบ่ได้มีเวลามาดูแลจั่งซี้ คนอยู่ก็ดูแลไปเนาะ ก็น้องสาวอยู่ไกล เพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่ง เพิ่นก็ฝากให้เบิ่ง ฝากปลูกให้จั่งซี้นะ เฮาก็ดูแลให้กันเนาะค่ะ นี่นะ น้ำเฮาก็เริ่มมีแล้วนะ เนี่ยนะ ริมขอบบ่อนี่เฮาก็เริ่มปลูกตะขบปลูกหยังไว้ละ เพราะว่าอนาคตเผื่อได้มาผูกเปนอนเล่นเนาะค่ะ พู้นน่ะต้นตะขบเนาะ แนมเห็นกันอยู่เนาะ สำหรับต้นตะขบ ออกจากปลูกตะขบแล้ว เฮาสิไปปลูกบักหุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บักหุ่งนี่ Kaikhan Banthung นะสิปลูกอยู่ในที่ตัวเองนะ สำหรับบักหุ่งนี่นะ เฮามาแล้วเนาะ นี่เฮาสิปลูกในที่เฮานี่ล่ะ ฝั่งซ้ายมือน่ะเป็นของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะ แต่ว่าฝั่งขวามือน่ะเป็นของอ้ายเนาะ นี่นะ เฮาแบ่งที่แบ่งทางกันแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดนำกันนั่นล่ะ ฝั่งนี้สิเป็นของอ้ายเนาะค่ะ นี่นะ มีน้ำแล้วเนี่ย น้ำฝนตกมาแล้วเนาะ นี่นะ บักหุ่งเฮาปลูกนี่ล่ะ เฮาขุดหลุมลงเลยเนาะ พอแต่เฮาขุดหลุมลงแล้วเฮาก็ฝังกลบ เอาดินน่ะฝังลงเลยเนาะค่ะ เอาดินกลบไปเลยนะ การปลูกบักหุ่งต้นใหญ่มันก็บ่ได้ยากเนาะ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เฮ็ดแบบบ้าน Kaikhan Banthung นี่ล่ะ นี่นะ เฮาก็ทิ้งระยะห่างแหน่เนาะ อันนี้ก็คือให้เบิ่งระยะนั่นล่ะ เพราะว่า Kaikhan Banthung น่ะปลูกต้นน้อยมันไปแล้วนะ นี่เนี่ย เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะ นี่นะ ต้นน้อยๆ นี่เป็นต้นบักหุ่งนะ มะละกอนะ มะละกอนี่เฮาปลูกไว้แล้วเนาะ แต่ว่าเฮาหังเอาต้นน้อยมาปลูกเนาะค่ะ แต่ว่ากะที่เฮาปลูกต้นใหญ่เสริมนี่ เพราะว่าเฮาเอาออกมาจากบ้านเฮาเนาะ อยู่ในบ้านน่ะมันฮกเนาะ คันสิเว้าภาษาบ้านเฮามันฮกเนาะ ก็เลยเอาออกมาปลูกท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ นี่นะ เฮาก็ปลูกแล้วเรียบร้อยนะ สองต้นของเฮาเนาะ นี่ต้นหนึ่งเนาะค่ะ นั่นเฮาปลูกแล้วนะ สำหรับที่เฮาเอาออกมาสองต้นเนาะ อีกต้นหนึ่งกะนี่นะ อยู่ริมนี่นะ ก็คือต้นใหญ่นะ อยู่ริมเลยล่ะ สองริมเนาะ ช่วงต้นน้อยๆ ก็อยู่ตรงกลางเนาะค่ะ เฮาก็ปลูกแล้วเรียบร้อยนะ สำหรับมื้อนี้นะ พามาปลูกบักหุ่ง พามาปลูกตะขบ แล้วก็พามาปลูกถั่วลิสงเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์โคกหนองนาของเฮานี่แหละ ที่เฮาเฮ็ดไว้น่ะเนาะ ก็อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแหละว่า กันตายเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจซุมื้อนี้ อนาคตบอกหยังบ่ได้นะ เฮาต้องพึ่งพาตัวเองเนาะค่ะ ในการดูแลตัวเอง